สวัสดีครับ แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมขอแนะนำตัวก่อน ตัวผมเนี่ยชื่อบ่วงนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาทำคลิป หาผู้โชคดีที่ได้รับเซต Witch Doctor นั่นเองนะฮะ ตอนนี้ข้างนอกฝนตกปล่อยๆอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าเสียงฝนมันจะเข้ามาในคลิปหรือเปล่านะครับ ก็ถ้ามีเสียงฝนรบกวนก็ต้องขอโทษ มาณที่นี้ด้วยนะฮะ โอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก็ตามที่ผมโพสต์ไว้ในโพสต์นี้นะครับ พร้อมกับคลิป Witch Doctor นั่นเองว่าใครที่อยากจะมีสิทธิ์ลุ้นรับเซต Witch Doctor ที่ใช้เล่นในคลิปนะฮะ ให้โพสต์ไว้ในโพสต์นี้เป็นคำว่า Witch Doctor นะครับ แล้วก็แชร์โพสต์นี้ไว้ที่หน้า wall นะฮะ ก็ มีคนโพสต์กันเข้ามานะครับ ผมตั้งไว้ว่าโพสต์ก่อนวันที่สองพฤศจิกาใช่ไหมฮะ ก็ทุกคนก็โพสต์ไว้ก่อนวันที่สองนะครับ ก่อนวันที่สองตอนเที่ยงคืนนะฮะ เพราะฉะนั้นคนนี้ก็นับด้วยนะครับ คุณหลอด เอ่อ ดิมิเตอร์นะฮะ แล้วก็ผมกรองชื่อไว้แล้วนะครับ อันนี้มีทั้งหมด นี่นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสองคนมีตัวเลขระบุอยู่ เราจะมาหาผู้โชคดีกันเลยนะฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรแล้วครับ ใช้บริการเว็บเดิมนะครับ Random Number Generator ของเรา อ่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองคนนะครับ ก็ โอ้ได้เลขที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเลยฮะ โอ้โห ผู้โชคดีของเราคือคุณ Lactosis อ่านว่าอะไรฮะ Syphilis นะครับ Syphilis Syphilis มันเป็นชื่อโรคอะไรสักอย่างหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคุณ Lactosis โพสต์ไว้หนึ่งรอบตามกติกาหรือเปล่านะฮะ กติกาของเราคือโพสต์ได้แค่รอบเดียวนะครับ ถ้าโพสต์หลายๆครั้งเนี่ย ถือว่าผิดกฎนะครับ อ่ะ อย่างที่เห็นนะครับ คุณ Lactosis เนี่ยโพสต์ไว้แค่ครั้งเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นคุณ Lactosis ก็เป็น ผู้โชคดีที่ได้รับเซต Witch Doctor ของเราไปนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับ ที่นำ Witch Doctor เซต Witch Doctor มาแจก ซึ่งคือเว็บ โฟร์ พี Gamer แล้วก็เว็บ โฟร์ พี Dota ทู นั่นเองนะครับ ก็ใครที่สนใจเนี่ยผมก็มีลิงก์ไปที่เว็บสปอนเซอร์ของเราอยู่แล้วนะฮะ ใต้คลิปหรือว่าในเพจ Facebook นะครับ ก็สปอนเซอร์ของผมเนี่ยขายของในเกม DotA สอง แล้วก็ขายเกมใน Steam นะครับ เป็นเงินไทยนะฮะ ให้บริการสำหรับผู้ที่ไม่มีบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิต ไม่สะดวกที่จะเติม C Wallet ว่างั้นเถอะนะครับ ก็สำหรับผู้โชคดีของเรานะครับ คุณ Lactosis ก็เดี๋ยวผมจะโพสต์คลิปนี้ลงใน YouTube แล้วก็โพสต์ลงในเพจ Facebook ใช่ไหมฮะ อยากให้คุณ Lactosis เนี่ยโพสต์ชื่อ ไอ ดี ใน Steam ชื่อที่ใช้เล่น DotA สอง นะครับ ใน โพสต์ที่ผมจะโพสต์ คอมเมนต์ชื่อลงมานะฮะ ก่อนวันที่ สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายนตอนเที่ยงคืนนะครับ ถ้าคุณ Lactosis โพสต์ก่อนวันที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็จะถือว่า คุณมารายงานตัวแล้วนะครับ ยืนยันสิทธิ์ที่จะรับเซต Witch Doctor ต่อให้คุณไม่ว่างจนถึงหลังจากวันที่ สิบเอ็ด เนี่ย ผมก็ยังจะเก็บเซตไว้ให้นะครับ แต่ถ้าคุณ Lactosis ไม่มาโพสต์ก่อนวันที่ สิบเอ็ด ผมจะถือว่าตัดสิทธิ์แล้วก็จะเก็บเซต Witch Doctor เอาไว้แจกไว้ในครั้งต่อไปนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีของเราอีกครั้งนะฮะ แล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ ผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะที่คอยติดตามแล้วก็เข้าร่วมสนุกกันนะครับ ครั้งต่อไปนะฮะที่จะแจกก็จะเป็น Spectre นะครับผม ครั้งต่อไปจะเล่น Spectre น่าจะอัพโหลดภายใน สองสาม วันนี้แหละฮะ แล้วก็จะแจกเซต Spectre ด้วยเป็นเซต ผมจำชื่อเซตไม่ได้แล้ว แต่ว่าเป็นเซตที่ดูแปลกตาที่สุดนะครับของเซต Spectre นะครับ เป็นเซตใหม่ล่าสุดอะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ส่วนใหญ่ของเซต Spectre นี่มันจะดูไปทางดำๆนะครับ แต่ว่าเซตนี้เป็นเซตที่ค่อนข้างมีสีสันนะฮะ ผมลอง search ให้ดูเลยดีกว่าตัวอย่างนะครับ Spectre เซตนะฮะ เอ เซตไหนเอ่ย มันเป็นเซตใหม่ล่าสุดอะเนี่ยครับเซตนี้นะครับ ที่จะมีแจกกันนะฮะ ดูแปลกตามากเห็นไหมมีสีสันสดใสนะครับ เทียบกับเซตอื่นๆ ส่วนใหญ่มันจะเป็นแนวแนว มืดๆนะฮะ ก็ ติดตามกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับเซต Spectre ไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ขอขอบคุณทุกคนมากๆครับผม